สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ รวมตำลาวพัฒนาสามสำนักนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งสามสำนักท่านผู้ชมหมานบอท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่หมานน้ำเซียนทางช่องบอ งวดที่ผ่านมาเข้าทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ แม่นางพ่อกมสิบแล้วก็ปู่สังขะ เข้าทุกสำนักเด้อท่านผู้ชมหากท่านใดที่มีโชค กับเซียนทางช่องแล้วพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเซียนทางช่องเด้อค่ะเด้อพ่อเป็นขวัญกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ พ่อให้เซียนเพิ่นมีกำลังใจมา ลงแนวทางเด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมาท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้รวมสามสำนักแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินขอฝากก่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อที่กดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้แอดมินนะคะขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มน้ำโมนะคะเนาะแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะท่านผู้ชม มาเบิงสำนักแรกกันเลยนะคะเนาะ แม่นางนะคะ แม่นางงวดที่ผ่านมาเลขวินแม่สามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ วิ่งเข้าที่เด่นหนึ่งประกบคู่เด้งทั้งบนและล่างนะคะสำหรับของแม่นาง งวดนี้ตามต่อนะคะ แม่นาง เลขวิน เลขวินได้เก้า สี่ศูนย์ ห้าสามหก ต่อมาเลขติดนะคะ เลขติดได้หนึ่ง สอง เจ็ด แปดท่านผู้ชมเลขติดของแม่งวดนี้ได้สี่ตัวเด้อค่ะเด้อปกติแล้วจะได้สามตัวท่านผู้ชมงวดนี้แม่ให้มาสี่ตัวนะคะต่อมา วิ่งนะคะวิ่งรูด สำหรับท่านใดสายวิ่งสายรูดนะคะเนาะ เลขวิ่งแม่สองตัวเขาดีเด้อท่านผู้ชม เด่นวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ บางงวดกับมาทั้งสองตัวเด้อท่านผู้ชม ได้เด่นสามกับหกนะคะสำหรับ เลขวิ่ง ประกบคู่สองตัวบนล่างนะคะ ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า สาม ห้า สาม เก้า เก้า นะคะกันเบิ้ลเก้า เก้านะคะ สี่ตัวมีสองคู่นะคะ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด และเก้า สี่ ศูนย์ ห้านะคะ งวดที่ผ่านมาแม่ว่าแม่ถึกสามตัวเด้อท่านผู้ชม ต่อมาพ่อกมสิบนะคะ พ่อกมสิบ สำหรับชุดนี้เป็นชุดเด่นบนล่างพ่อกมสิบเด้อค่ะเด้อ ชุดเด่นของพ่อหลุดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ากะยังว่างให้เบิ่งคือเก่าเด้อค่ะเด้อของพ่อจะมีชุดเด่นชุดเต็มแล้วก็ สิบหน่วยนะคะท่านผู้ชม ชุดเต็มของพ่อหลุดนะคะงวดที่ผ่านมา งวดนี้นะคะชุดเด่นบนล่างไม่ปักหลักนะคะบนล่างไม่ปักหลักกลับด้วยนะคะได้เด่นเก้ากับเจ็ด ปักกบคู่เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า สี่ เก้า แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เก้า หกและเจ็ด หก บนล่างไม่ปักหลักนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเป็นหลักสิบนะคะ หลักสิบของพองวดที่ผ่านมา หลักสิบเข้าที่เด่นสี่นะคะหลักหน่วยเข้าที่เด่นหนึ่งประกบคู่กันได้สี่หนึ่งตรงๆนะคะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชม เด่นหลักสิบนะคะเด่นหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะคะหลักสิบบนล่าง เด่นหลักหน่วยนะคะ หก ห้า สอง สาม สี่ สิบหน่วยบนล่างนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ เด่นหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ต่อมาชุดเต็มนะคะชุดเต็มบนล่าง งวดที่ผ่านมาก็เข้า สี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่งเต็มเต็มตรงๆนะคะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมพ่อกมสิบชุดเต็มนะคะท่านผู้ชม มีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหก เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าและเก้าหกนะคะชุดเต็ม ตรงตรงบนล่างนะคะท่านผู้ชมสำหรับชุดนี้เป็นชุดเต็ม ตรงตรงบนล่างนะคะ แอดมินเลือกเอาชุดเต็มเด้อท่านผู้ชม ชุดเต็มของพ่อเดินดีนะคะช่วงนี้เดินดีแล้วนะคะ ต่อมาปู่สังขะนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ปู่สังขะเลขเด่นเข้าเด่นสี่กับห้านะคะประกบคู่เข้าไปที่ห้าห้านะคะท่านผู้ชมวิ่งฟันรูดเจาะสี่ เข้าที่สี่นะคะเลขออกสี่หนึ่งเด้อท่านผู้ชมเลขออกห้าห้าสี่หนึ่งนะคะเนาะ งวดนี้นะคะเลขเด่นปู่สังขะนะคะได้เด่นเก้าศูนย์หนึ่ง ประกบคู่นะคะ เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดวิ่งฟันรูด ศูนย์นะคะ วิ่งฟันรูดศูนย์กับเก้าเด้อท่านผู้ชมเน้นไปที่ ศูนย์นะคะ เบิ้ลมีศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดนะคะ ท่านผู้ชมศูนย์เจ็ดนี่แอดมิน ขีดพิษเด้อค่ะเด้อเน้นเจาะ จะมีเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เน้นเจาะมีสองคู่นะคะเก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนี่แอดมินขีดพิษเด้อค่ะเด้อบะแมน วิ่งฟันรูดศูนย์นะคะท่านผู้ชม ตัววิ่งตัวรูดปูให้สองตัวแต่ว่าปูเน้นไปที่ศูนย์เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อรวมตำลาวพัฒนาสามสำนักนะคะคลิปนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ